มา
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาที่วาร์ปนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ บายอนท่าไทร ตอนนี้กำลังย้ายบ้านลงจากรถ ที่นี่เขาจะมีรถเข็นให้ยืมนะคะ
เอาไปก่อน
โอ้โห เข็นไหวไหมก่อนอันเนี้ย
เนี่ยกี่ ไม่กี่รอบก่อน พวกมึงอะ เอาไป รอบนึงก่อน
อ่ะไป ก็มามาที่นี่ก็ บรรยากาศก็จะประมาณเนี้ยทุกคน ที่นี่เขาจะจำกัดเต็นท์จำกัดคน เพราะว่าไม่อยากให้แบบมัน เยอะเกินไปแน่นเกินไป บรรยากาศดีมากทุกคนคือแบบมันแบบต้นไม้ป่าดีมาก ซึ่งที่เราจอง เราจะไปเกาะฝั่งนู้นนะคะ เราก็จะขึ้นสะพานไป เอาละ นี่ทุกคนมันก็จะมีแบบเป็นทานน้ำแบบนี้
ตัวมันปี๊ดเลย
อันนี้ก็จะมีแบบว่าที่นั่ง เดินไป ได้
กินถ้าไม่เอามา คือแล้วดู
มีเสื่อมาปะ
มีมีที่เอามาอยู่
ตรงเกาะนี้เราก็จะอยู่กัน กับเต็นท์ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะมีเต็นท์นู้น
มันเตี้ยมากเลย
ไหนพูดรีวิวหน่อยสิ
มันสวยมากนะแต่ว่าหนูไม่ค่อยชอบอะ
เอาทำไมอ่ะ
หนูเป็นคนที่ไม่อยากกางเต็นท์เพราะว่ามันปวดหลัง
เอาไม่แน่ ไปจากตรงนี้อาจจะแบบว่าดี
แต่ว่าตอนนี้มันจะร้อนแต่ว่าตอนเย็นมันจะหนาว
เนี่ย ตรงเนี้ยแดดมันจะเริ่มละ
ผ้าห่มเอามาผืนเดียว
ร้อน ไม่เป็นไรคืนเนี้ย <laughs> ไม่ได้ห่มแน่ๆ นี่นะคะ เขาก็จะมีเสาไฟมีปลั๊กไฟให้เรา
กลางแดด
ข้ามสะพานมา ตรงนี้ก็จะร้อนหน่อยตอนเช้า แต่ว่าตอนเย็นก็จะแบบบรรยากาศดีเนาะ
ใช่
แต่ว่าเราว่าแบบมันมันไม่แน่นอะทุกคน
ไม้เซลฟี่อยู่ที่ไหนของรถ
ถ้าใครที่แบบชอบแบบที่แบบไม่ได้แบบคนแน่นๆแบบเต็นท์ติดๆติดกันอะไรเงี้ย เราว่าแบบที่นี่มันโอเค ตรงนี้ก็ ป่าไผ่ค่ะทุกคน ต้นกล้วยค่ะทุกคน ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ใช่ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันตรงใต้ต้นไม้ตรงนี้
ไม่งั้นมันจะตก
ที่เป็นพื้นดิน ก็คือถ้าเป็นที่พื้นหญ้าเขาจะไม่ให้จุดไฟ
คุณย่าเขาไม่ให้จุดไฟ
ไม่ให้ทำไฟอะไรอย่างเงี้ย
พื้นดินนี่ไงพื้นดิน
ใช่ เราก็เลยตรงพื้นดินตรงเนี้ย
ตรงนี้
เราจะทำกับข้าว ย่างปิ้งย่างปิ้งย่าง
มีอะไรกินมี
ลำธารแบบมีเด็กๆมาเล่น เล่นน้ำ โอ้ย บรรยากาศดี
ธรรมชาติมากเลย
สดชื่น ธรรมชาติลงโทษ นี่ไง ถ้าแบบอยู่แดดๆก็จะหน้าฉ่ำๆ ก็คือแบบ ดี อันนี้คือพื้นที่ของเราที่โล่งๆอะ เราจะไปดูที่เขาขนของอะไรกัน ไง กางเต็นท์
สุดยอด
มันดีมากเลยเนาะ
ยังเลย เพิ่งจะขนของเอง
แค่ขนของก็เหนื่อยแล้วอะ
กูย้ายบ้านมันเป็นหลังที่สอง
โอ้ไม่ได้กินหรอกจริง
เฮ้ย แล้วคนอื่นเขาแบบว่าขนมาเยอะขนาดเราปะ
เออ มึงคิดดูถ้ากูไม่เอาของกูมา
ฮะ
มึงกูถามว่าเราจะได้กินกันตอนไหน
ทำไมอ่ะ มันเล็กๆก็แบ๊วๆ
ตอนแรกกูเปิดมากูเห็นเอ้า ทำไมมัน
ๆแล้วพี่ขี่กลับไปเอาหลังก็เลย
ไม่พี่เอามาอยู่แล้ว
พี่สายมาอยู่แล้ว
ตอนแรกมันบอกมันจะไม่เอาของมันมา แล้วพี่ก็บอกเฮ้ยแกเอาไปเผื่อเดี๋ยวมันไม่ทัน พอไปดูเออดีนะที่มันให้กูเอามา
อะไร มันก็ปุ๊กปิ๊กน่ารักค่ะทุกคน
แล้วมึงดูตะแกรงที่มันเอามานะดูตะแกรงมันนะ
ตะแกรงกับ
เฮ้ย
อะไร
ไปอะทุกคน
ไม่ใช่ว่ามันแตกลงไปนะ
ร่มรื่นจัด
อันนี้มันเป็น อันนี้คือ
อันนี้คือทราย
โอ้ my god ควรใช้เสียงหลังสี่ทุ่มช่วยกันรักษาความสะอาด
ช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ
มาตั้งแต่สามทุ่มละมั้งอะ
<laughs> ตรงนี้ก็จะมีที่ล้างจานให้นะคะ
ล้างจานมีสอง
แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ข้างหลังตรงนู้น
แล้วก็หอบน้ำ
ใช่ อันนี้จะเป็นคาเฟ่ที่เราจอดรถ
ตอนนี้ก็แบบ
ตอนนี้ รับหน้าที่บทนางกลางนะคะ นางกลางเต็นท์ โอ้โห สภาพ
ไม่อะไรเข้าเลยอ่ะ เออไม่กี่ก้าวเอง
โอเค แล้วตอนนี้คือเราซื้ออาหารทะเลที่ตลาดใช่ไหม แต่ว่าเรากะว่าแบบตรงทางเข้าน่าจะมีร้านค้าแน่นอน ปรากฏว่าไม่มีนะจ๊ะทุกคน
เราต้องออกไปหาร้าน
เราต้องออกไปหาซื้อ แต่ว่าที่นี่เขาเขาจะมีคาเฟ่
ซื้อขนมนมเนย
มีน้ำ มีข้าวนะ แต่ว่าก็หกสิบบาทประมาณนี้ปะ
ประมาณหกสิบ
ที่ดูอืม
โอ้ยอะไรมันตอม
ทำเลยเนาะ
เออ ไม่มีที่ปูพื้นอ่ะ
เออปูรองพื้น
อ่ะเดี๋ยวของเขาก็ขูดขาด
แน่นอนค่ะ
ไปเถอะ
พี่คะทำไมไม่บอก
บอกอะไร
ไม่มีที่ปูรองพื้น
มี
อ๋อโอเค
เฮ้ย
มีก็แล้วแต่
เนี่ย ไม่คุยกันก่อนแล้วก็มาโวยวายนะเว้ย
กางเต็นท์กันดีๆนะ
แต่เราแบบชิวๆอะแบบโยนไปเออ
เพราะเราโยนปุ๊บกลางเลย
เพราะว่าผู้หญิงแบบเรานะคะ อยากจะกางเต็นท์แต่ว่าไม่อยากต่อเต็นท์เราก็ใช้แบบเป็นอัตโนมัติเลยจ้ะ โยนไปปุ๊บกางได้เลย
ไม่ร้อนเลย
ไปหาซื้อน้ำแข็งโอ้แล้วลังเราก็ลงข้างล่างแล้วน้ำแข็งจะละลายไหม
เฮ้ยเขามีของขายนะตรงนั้น
มี
ขนมนมเนย
หุยมีร้าน
น้ำโค้ก ขนมนมเนยมามุงมาม่า
อ๋อ นี่มีน้ำขาย ขนม
ไป โอ้ยร้อนมาก
โอ้โห ร้อนจริง
พริกแกงไก่ค่ะ
พี่แกงไก่ค่ะ ไม่ไม่เผ็ดมากนะคะ <laughs>
ไปแคมป์ค่ะ บายอน
บายอนท่าไทรตรงเนี้ยค่ะ ใช่ นี่ร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นร้านขายของ เราก็มาซื้อขนมซื้ออะไรเข้าไปก่อนได้ ถ้าเกิดใครลืมเหมือนเรา ร้อนนะ
อ่ะไป
ไปเลยไปเลยเลย มา
โอ้ย
เฮ้ยเราอยู่นี่ทีนี้
โอ้ยน้องมา
มาค่ะทุกคน
โอ้ยน้องมา
เต็นท์สาวน้อยผู้บอบบาง
อันนี้กลางนานกลางนาน
อุ้ย
โอ้ยพี่คะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
จริงเหรอ
เออ
แล้วฝาไปไหน
นี่ไง
ไม่ใช่ มันมี
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าป่าแล้ว
อืมเดี๋ยวนะ หาทางออกเต็นท์ก่อนนะ
ไม่ละแก้ว
โอ้ยพ่อ
นี่ไง
ไฟเขาเกลี่ยงกล้องหมด
นี่ได้โต๊ะแล้วหนึ่งอัน วางกับข้าว
นี่
อันนี้เป็นโต๊ะได้
เสร็จแล้วทุกคน
พี่ทาแกะให้หน่อย
แค่นี้แหละ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย มึงนอนกันพอเหรอวะ
พอ หนูนอนกับหลานสี่คนอะ ตะดา ไง
ผักสมอง
ต้องปักแล้วแล้วก็ไปเลย
เราต้องใส่มงให้เต็มด้วย
ไม่ต้องปักเลยถึงเวลาพวกมึงก็ไปกันเลย
มันต้องปากดิไม่งั้นเดี๋ยวลมมาเอาไอ้ก้าวเต็นท์เราไปไหนล่ะ
พี่แคทไม่ได้เอา พี่แคทไม่ได้เอาโต๊ะมา พี่แคทเอาโต๊ะมาไหม
นี่
พี่เอาโต๊ะมาไอ้โต๊ะพี่ไม่มี ไอ้แคทบอกแคทมีโต๊ะ
เอ้ย
พี่แคทไม่ได้เอาโต๊ะมา
มึงเอาอะไรมามั่งเนี่ยแคท มึงเอาอะไรมามั่งเนี่ยชีวิตมึง ดูทรงเหมือนมึงไม่เอาอะไรมาเลยนะ
พี่ชายก็พูดความจริง ทำอะไรอ่ะ จะไปตรงไหน จะไปตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวก็ล้มลงไป เอาขาตั้งลงดิ แล้วก็ลูดอันนี้ขึ้น วันนี้จะได้ไหมเนี่ย จะนั่งตรงนี้เหรอ ลำบากลำบนชิบหาย
อาหารทะเลในทริปนี้เราไปซื้อกันที่ตลาดลานโพนาเกลือ ซึ่งเป็นตลาดที่ใกล้บ้านเราที่สุดเราก็เลยเลือกตลาดนี้ เพื่อนๆที่มาตลาดนี้นะคะ เราแนะนำร้านศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ น้ำจิ้มอร่อยมาก ร้านนี้จะขายหมึกแล้วก็แซลมอนด้วยนะคะ เพื่อนๆที่จะมาตลาดนี้เราแนะนำให้เดินดูทุกร้านก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจซื้อ เพราะว่ามีหลายร้านมาก บางร้านก็จะมีการลดราคาจากป้ายหน้าร้านอีกด้วย ที่นี่จะขายอาหารทะเลมีทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา เพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากไปย่างเองนะคะ ที่ตลาดนี้ก็จะมีบริการปิ้งย่างให้นะคะ ในราคากิโลละ สามสิบ บาทเท่านั้น ตลาดลานโพนาเกลือนะคะ จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ
เปิดให้เพื่อน เป่ากู อันนี้ตัวเท่าไหร่
แผนกตัดกุ้ง
อืม
คนให้กำลังใจ
พี่เป็นพี่เป็นคนดูแลน้องไง
อ๋อ
เออพี่
แผนก support
เออ เราก็เลือกอันใหญ่เนาะอันเล็กเราก็ไม่ต้องก็ได้ เป็นปะเนี่ยเราอ่ะ เป็นใช่เปล่า
เป็นอยู่แหละ
เป็นอยู่หรอกมันบอก
อืม เป็นอยู่หรอก
อันนี้ตัดออกปะ
ตัดที่แง่งมันน่ะ
มันแง่งน้องเหมือนกระหูกระต่ายเลยอ่ะ
จะได้กินดี ใช่ปะ เชื่อแม่งสาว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  อ่ะแล้วทำเสร็จแล้วเหรอ
ย่างไง
ไม่จะคุยกับมัน
พา
อ๋อพี่จะผ่าด้วย
ทำให้ดูซิทำให้เด็กมันดู
ใช่ เราจะต้องกรีดไอ้เหี้ยมีดมีใหญ่กว่านี้ปะ
เออ
อ๋อ จะทำแบบนี
อืม
้
แล้วก็คือแบบ
โอ้ my god
โอ้ my god แล้วก็กูต้องตัดอันนี้ออกด้วย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
มึงก็ต้องเอาขี้มันออก กูถูกคนปะวะ
เฮ้ยพี่ใจ
นี่ขี้กุ้ง
เฮ้ยหนูไม่เคยแกะตรงนี้อุ้ย
ขี้มด ไหน
อันนั้นแผนก entertain entertain ตัวเอง
คือมันต้องใช้
มันต้องผสมน้ำจ้าหนู กี่เท่าอ่ะดินผสมน้ำจ้า โอ้กุ้งไหม เฮ้ย หน้าแปลกมากเลยอ่ะ
คือแบบไม่ไหวนะจ๊ะขอชิมหมูก่อนนะจ๊ะ โอ้ยหมูนี่ถ้าเอามาคิดดูถ้าเอามาแค่สองชิ้นนะเก้า อืม ชิมก็หมดแล้วอะ เออ
เฮ้ย นี่นะห้องน้ำตรงนี้นะทุกคน เนี่ยตรงนี้เป็นคาเฟ่ อันนี้ก็อาบน้ำได้เหมือนกัน ดูบรรยากาศ มีไก่ด้วย
จะเอ๋
ตัวนี้ <laughs> น้องตาบอด อือหือ เช้าเช้าลงไปเล่นน้ำ เกงเปียก
น้ำเย็นโตเรียบร้อย เปียก เปียก
เสียงแบบว่านกแบบเยอะมาก บรรยากาศดีๆ ฟังเสียงนก ขนมสองห่อ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ